สวัสดีครับ เช้านี้ที่พะเยา หมอกลงเต็มเลยนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับที่ มอพะเยานะครับ ชมบรรยากาศเช้าๆนะครับอัปเดต ให้ชม นี่คือ รางที่สต็อกเอาไว้นะครับ รางรถไฟที่ เก็บสต็อกเอาไว้ในเขต เขตพะเยาครับตั้งแต่ ตั้งแต่อำเภองาวถึง ห้วยสักนะครับนี่คือ รางรถไฟที่เอา มาสต็อกเอาไว้ครับ มีเวลาอัปเดต หมอกลงเต็มนะครับ เก็บภาพไปฝาก ให้เพื่อนๆชม หมอกเต็มไปหมดนะครับ สิบหกองศาสิบเจ็ดองศา อัปเดตนะครับให้เพื่อนๆได้ชม สภาพอากาศวันนี้นะครับ สิบแปด ธันวา ถ่ายถ่ายด้วย ขับรถด้วยนะครับ เพื่ออัปเดตสภาพอากาศเช้าๆ เหลือขวาไปพะเยาครับ เราจะเข้าไปออฟฟิศนะครับเพื่อนๆ หมอกลงจัด เช้าครับ ทัศนวิสัยไม่เอื้ออำนวย ไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับประมาณนี้แหละสวัสดีครับ